สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็สิมาตำถ่านเนาะครับมื้อนี้ พอดีจะมือตัวเก่าก็หมดแล้วครับ แล้วสิมาผสมมือล็อตใหม่ครับผม ก่อนที่ผสมมือนี้ก็มาตำถ่านก่อนครับผมมื้อนี้ เนี่ยถ่านซ้ำนี่แหละครับเนี่ย ถ่านกับผมเนี่ย ตอนหน่อยๆเฮาล่ะครับเห็นถ่านเออไม้หูลิงนะครับผม อืม ถ่านไม้หูลิง เนี่ยอุปกรณ์เขามีอย่างแน่ก็เบิ่งครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นครกตำ ครกตำถ่านเนาะครับนี่ นี่กระบอกเหล็กนะครับนี่ เสียมใช้ตัวนี้รถนี่เนี่ยครับแบบนี้นะครับนี่ กระบอกเหล็กครับนี่ ตัวตำมันสาก็เป็นแบบนี้ครับนี่ข้างหน้าเป็นแบบนี้ข้างหลังอ่ะ เป็นแบบนี้นะครับนี่จะเป็นเหล็กเท่าครับผมนี่ นี่มาผสมมาสวมกับเหล็กแป๊บนะครับนี่ นี่ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น นี่ครับ ตะแกรงที่ครับผมนี่หินนี่ก้อนหนึ่งนะครับมีหินพร้อมนะครับนี่ แต่การจะมีผงยงเขียวเฮ้านี่ครับนี่ กระมังเตรียมไว้จะใส่ครับผมนี่กระมังนี่เขียวนี่ นี่ ไปเป็นซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะมาตำไปเบิ้งนะครับเนี่ย ซ้ำนี่สิบนาทีกันแล้วครับนี่ตำข้าวเดียวครับผม เอาเบิ้งความกันเลยครับผม ว่าใส่ตำมาเลยครับผมนี่นี่ ใส่ไปเต็มเลยครับ เนี่ยเต็มหมดแล้วครับเห็นป่ะครับนี่ ผมจะมาตำเลยครับที่นี่ อืม ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับผม พวกแรกแล้วนะครับเอามาเทศนีเลยครับนี่ นี่ มาตำครกสองเลยครับบัดนี้ เดี๋ยวมาตามอีกครับ แล้วก็ไปอีกดู บ่ เออครับพวกสองเราเด้อครับ โอเค ตำสามเทีย เห็นมาก็ ได้เหมือนทีเดียวเลยครับ เหมือนแล้วนะครับนี่มาเลย ตามมาเลย เห็นบ่เอา ใกล้ๆ ตามเรื่อยๆนะครับผม เนี่ย เสียงเปลี่ยนแล้วครับคุณ เอาเท่ไป หมดแล้วนะครับนี่ ตอนต่อไปเอามาฮอนนะครับผมเนี่ยฮอน ฮอนเลยครับฮอนออก อยู่กระจายนะครับ ลมแห้ง มาตามอีกครับผมนี่ที่เหลือนี่ เก่ง ต้องตาม เอาละ ตามนี้ครับผมโอ้ อืม เดี๋ยวครับ พอเท่ครับ เอา ว่าตอนนี้ก่อนตัวนี้ อืม เอามาหอนนี้นะครับนี่ มาครับนี่บัวน่ะข้าวเดียว ได้บักหลายเลยครับบัวน่ะ นี่ ขั้นตอนต่อไปครับผมเนี่ย ขั้นตอนต่อไป เนี่ย มันจะมาฮอนตะแกรงตัวนี้นะครับนี่มันเนี่ยเนี่ย นี่นะครับนี่ นี่ นี่หินนะครับหินเราก็ใส่ตัวนี้แหละครับนี่ครับน้ำฮอนตัวนี้ครับนี่ นี่ลบแห้งครับผมเหมือนลบแห้งครับนี่ นี่ครับพอออกมาแล้วมันก็จะละเอียดแบบนี้ครับผมนี่ นี่ เห็นป่ะ เนี่ยชุดที่มันเหลือมันก็จะเป็นแบบเม็ดๆจังซี่ครับนี่ เอาก็ไปตำอีกครับมันใส่บ่ได้ครับนี่ มันผ่านผักกันยังเขียวเลยบ่ได้ครับมันต้องผ่านตัวนี้ยังขี้ได้นี่ นี่คือใส่บ่ได้เขาต้องไปตำอีกเที่ยนึงครับผมนี่แยกออกไปครับผม แยกใส่ไปได้ครก นี่ใส่ไปได้ครกคือเก่า ตักมาฮอนอีกครับคุณผู้ชมนี่ นี่ครับต้องพาตะแกรงให้หินไปถ้ากับมะฮอนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวครับผมบ่ครับ ได้แล้วผม นี่ เห็นว่าตัวนี้มันก็สิเป็น เป็นเศษทั้งสี่ครับนี่ มันใส่บ่ได้ครับตัวนี้มันมันผ่านผักกระยางเขียวเลยมันบ่ได้มันต้องไปตำอีกอย่างนึงครับนี่ ถ้าเอาเลยนี่มันเช็ดไฟเขาขึ้นสะดุดครับนี่ สะดุดปืดปืดปืดเสียครับนี่บ่ได้ครับผมนี่ นี่ก็ได้แล้วครับคุณว่าผลได้หลายแล้วครับเดียว นี่ใส่บ่ได้เลย หินออกเขาเอาไว้เดี๋ยวไปตำไปตำอีกนะครับนี่ โคกไว้ มาออนอีกครับผม เทออกครับนี่เทออกนะครับนี่ ใส่บ่ได้ บุญแห้งพอ แล้วนะครับเนี่ย ที่เหลือเดี๋ยวเขากับไปตำอีกครับนี่ นี่ครับ มาที่เขาได้ครับนี่ ละเอียดเป็นแป้งเลยครับนี่เนี่ย เห็นปะครับข้าวเดียวครับเนี่ย นี่ได้เก็บแต่ถุงไว้ครับนี่ เขาก็ใส่ครกอันนี้ครับตำนี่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  ครกนี่ตำมันจีไว้ครับผมนี่ ใส่ได้ทีละหลายตำข้าวเดียวครับผมนี่ มินี่ก็มีซับนี่แหละครับนี่ เด็กๆเล็กๆน้อยๆมาฝากกันครับนี่ ทำตามได้เลยครับเป็นไว้จากเคสครับผมนี่ นี่ก็สวัสดีครับผมครับผม